กับรายการแกะของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ในช่องชินชิน Adventure วันนี้เราจะมา แกะของเล่นมาดูของเล่น Alien Attack นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วก็คือเราถ่ายไว้แล้วเวลาเดิมนะครับผมก็คิดช่างมาเถอะ ซึ่งข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้จะมีคนข้างในถือปืนแล้วก็มียานบังคับนิดหน่อย ถ้าเราถอดมันสามารถถอดออกมาเป็นยานอวกาศเอเลี่ยนอย่างต้นฉบับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นได้นะครับผม แล้วก็จะมีตัวฐานเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ เอาลวก และข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับครับครับผมมันจะมีไอ้แง่งเสาอากาศลืมบอก มันจะมีแบบนี้มันจะมีขา แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีคลื่นพลังเพื่อชาร์จพลังเอาไว้ยิงอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีไฟฉายสำหรับตัวนี้มีน้อยมากมากครับผม ข้างในก็น่าจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ มันจะมีคนขับอยู่ ซึ่งมันชื่อว่า คามุโต คามุโตเออเดี๋ยวละ มันจะหน้าตาเป็นมันจะอยู่ข้างใน แล้วไอเนี่ยมันจะมันเหมือนยานเอเลี่ยนอย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นนั่นแหละ เนี่ย สำหรับวันตัวนี้ น้อยมากครับ ก็มีแค่นี้นั่นแหละครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ